สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองและก็ทีมงานบ่าวไทบ้านครับผม จะนำเสนอเมนู ตำเห็ดไข่ครับผมป่นเห็ดไข่นะฮะ โดยน้องใบเตยครับผม เบิ่งกันตำสากครับผม น้องใบเตยนะเนี่ย น้องใบเตยเด็ดเด็ดเด็ด
แต่แม่แหลกนะ ทำอีกทำอีกท่านแหลก
เอาบัตรที่เดี๋ยว นี่ครับคลิปตอน2ครับผม จะมีป่นเห็ดไข่ผมครับผม
เอา
อีพ่อเล่คุ้มอยู่ เอายอกยอกยอก โอ้ยปล่อย มืออีพ่อเลยบาดที่เอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วข่าวเห็ดเห็ดสุกกันเนาะ
ไว้ผู้ใดนี่ได้ใส่ชุดแดงงามใช่ปะ ผู้ใดเนี่ยก็ใส่ชุดงามใช่ปะ เอาเขียนคิ้วก็มีอีก เดี๋ยว ไอ้พ่อสิล่ม นี่ครับ กำลังตำพริกอยู่ครับผม เอาแซ่บยี่บ่ นี่ครับมีแกงเห็ดปวกครับ ต้มส้มเห็ดปวกครับผม เอาผู้ใดท้าคิวให้ ครับผมมาเบิร์ดครบทีมแล้วครับเบิร์ดนี่ นี่กัปตันครับหัวเรือครับผม บ่าวไปเลยครับ อันนี้บ่าวหอยบ่าวปุ๋ยครับผม อันนี้อะไร เลเละครับผมเลเละ
หวานหน้ามันนะ
นี่ยังบัดนี้
ไอ้มัดเอาไว้ไหน
นี่บ่าวมาดครับผม
พร้อมแดกครับ
นี่พี่แอบครับผม นี่บ่าวเปเล่ครับ
เขาว่าแซ่บแล้วท่าน
แซ่บแล้วบ่
แซ่บแล้วจักสิย่อไปไหนย่อไปไหนเลยนี่
โอ้เดี๋ยวผมสาน้ำให้ก็ได้มั้ง
มันน้ำมันไหลไหม นั่น
เดี๋ยวผมชิมน้ำก่อนครับ โอ้สุดยอดอีหลีพอแล้ว
หามบ่ได้เว้ย
เอาพระธาตุดีกว่ามั้งไปว่า
น้ำไปกัน
เดี๋ยวเอาพระธาตุไปว่า
มันก็เฝ้ากินก็เจ้าดักไปก่อนนะก็แล้วแต่เขาเจ้านะท่าน
ครับต้มซั่วไก่เนี่ยครับ
คนละรสชาติเลย
เดี๋ยวไฟออกก่อน หาพระธาตุมาใส่เอาดีกว่า ยังเลย
ไข่มดแดงครับก้อยไข่มดแดง
มาลบไปรถมัด
ลบไป ห้องลบไป
เอาลบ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 ครับผม
ได้ของได้การเลย
สุดยอดครับครบทีมแล้วครับมื้อนี้ มาครับกินข้าวกันครับไปที่นี่
ต้องไปไกลไกลเลย
ยังนอกบาทที่นี่ทักคุณ
มากินข้าวเลย
มากินข้าวเร็วๆๆ ครับบ่าวปุ๋ยกับมาบ่าวเด็ดๆกับมาครับผมบ่าวหอยบ่าวเปเล่บ่าวมัด พี่ออฟแอบ ครับกินข้าวครับผมมาที่นี่ ครับกินเลยครับมาครับกินข้าวกันครับผมมาที่นี่
เอาไปเฮ้ย
เสียเจ้างามดี
ไม่ตักเลยไม่เด็กเลย
Thank you เพื่อน Thank you
นี่บ่
แล้วดูนั้นบอก
ผมมาใส่เกียร์อยู่ มันบ่ถึงเลย แมคโครมาหวด
เดี๋ยวเสียเฮ็ดเองเสียเอีย เอาหนึ่งสองสาม
เอางี้บ่ได้ดิ อ่ะ
บอกไหม
3 4 เดครับ
เดี๋ยว เอาผ้าถาดออกไป
ดูโลดอ่ะ
มันที่ถูกเลย
มันยังอีบลูบุมบับวันห้ามไปยับมาเนี่ย เอาออกกันนะ
ไม่นะกูไปพง จะว่ายังกับว่า เว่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 
ว่าห้องบอกแก
เล่เล่
ว่าห้องบอกแก
ฮะ
ว่าห้องมันมา
เล่เล่
เว่เว่
มันว่าห้อง
นี่นอนนี่บวงนะบวงนะ
ที่มึงนะเฮ็ดตะไคร้ ว่านเมียโค้งไปเก็บมาเดี๋ยวก็จะห่อไปนะเดี๋ยวห่อไป
แต่ที่ว่า
ครับเบิ่งบรรยากาศครับผม เอาคุยมากินไหม
พักยังเขาเอิ้นพักยังเนี่ย
ใบหูเสือ
ใบหูสร้างหูเสือแล้วครับ จะมีต้มหน่อไม้ครับผม
ว่ามีหูเตาอ่ะ
บ่ หาบ่เห็นอยู่นี่ครับต้มซั่วไก่สูตรพี่แอบครับผม นี่ป่นเห็ดไข่ครับผม เห็ดผู้ใดล่ะพี่
คือนางวงใหญ่เนี่ย
ไข่เหรอ
นั่นเห็ดไข่คือหยังคือยังแข็ง
เห็ดไข่
เห็ดไข่
พันปีวะ
เอาน้ำไปใส่ถ้วยหน่อยก่อน
ยังบ่ยังก็กินคำยังไงบาทหรอไป
มากินเลยกินเลยครับกินเลย นี่ครับต้มซั่วไก่
กินเนาะ
ตำป่นเห็ดไข่ นี่ครับบรรยากาศรอบนอกน้องใบเตยก็มี แซ่บแซ่บ
ยอดนะ
ต้มซั่วไก่แซ่บแซ่บ บ่าวหอยบ่าวเปเล่ครับผม นี่คุณพ่อบ่าวเปเล่ครับ แซ่บแล้วบ่ อิ่มแล้ว
กินกับเศร้าตัวจะเขา
นี่ฝีมือพี่แอบครับผมมือนี่ ต้มซั่วไก่ครับผม นี่เจ้าของพื้นที่ก็คือบ่าวมาดครับผม อันนี้ยัง อะไรเนี่ย
เจ้าของไก่
มีหยังบอกคนใดมันไปเคลียร์ได้ตัว
เอาได้ก็เพี้ยน
นี่ยังก่อน
มีหยังบอกได้
นี่ไม่ใครเละเละหรือเดเดเพื่อน เดเด เอากินเพื่อนกินกิน
อันนี้กินครับอันนี้บ่
แล้วแต่จะกินกับ ยำเคี้ยวๆแล้วก็แหลกๆแล้วก็คือลงท้องเลย
ย่ำย่ำ
ย่ำแล้วก็แหลกๆก็คือ
เปลี่ยนรสชาติกินน้ำก้อย
กับบรรยากาศเสียงเพลงเสียงพิณเสียงแคนหน่อยครับผม
ตรงลิ้นดิ
ฝนตกลิ้นพร้อม
ทีมงานเราเรียบดีครับผม
สุดยอดครับบรรยากาศเมื่อนี้
กินยังก่อน
จังหน่อยเบามาก็จะฟ้อนให้เบิ่งแล้วครับ
ผู้ใดพ้นเฮ็ด เอายัง
เมาของดีแล้วเมา
<laughs>
เอาได้ลาย
นี่ครับผมบรรยากาศมันม่วนๆครับผม
โอ้ยเห็นใครข้างๆตรงนี้แค่บอกพี่
ครับได้เวลากินแล้วครับผมมาที่นี่ จังหน่อยเบามากับเป็นพระเอกหมอลำนะครับ
ป้อนจังหน่อย
ว่าทางที่ก็เลยเขาจะมาอย่างมาพี่ โจยัง ลองตัวล้างคน
กินน้ำก็อิ่มละ
จะว่าเมาแล้วกินเด้ออยากตับได้หน่อย
โอ้ หอมหมูเลย โอ้ยคุยตะไคร้มันแม่นตะไคร้ตัว
โอ้ บ่แม่นแล้วบ่ได้เมาหรอกตาเป็นยังก็สีชมพูอ่ะต้อย ฮะ
บ่ได้แต้มให้แล้ว
เอ้า
โอ้ย
อาจักเม็ด
ว่าไปเลยเด้อ
อาจักเม็ดจังแล้วเนี่ย
บ่เฮ็ดใครครับผม
คนนี้แค่สัตว์ก็จะบอกอย่างนี้ละโง่
โอ้ผม
เอา
นั่นน่ะผู้ใดรับผมไหมวะ
เฮ้ย
คนอยู่อ่ะ
เขากินเขาได้มันบ่
ฮะผู้ใดรับผมใหม่
คนเห็นใครอยู่อ่ะ
ใช่บ่ล่ะจะว่า
ใครอยู่อ่ะคนเห็นใคร
บ่เฮ็ดกินเขาอยู่เพิ่น
เอาเลยใคร
หน้าแล้วก็หัว
เข้ามา
เนี่ย
นี่หมอเนี่ย
บ่
บ่กูเฮ็ดกับจอกไป
ว่า
ตัวอะไรมันแซ่บ
เอา บ่
ไป
ตัวติดตัวอะไรเหรอ
เราจะห้ามเลย
ว่าตำรวจไปในห้องกันเถอะแย่งเนาะ ว่าหายึดเต้นมาเลยหอย
ได้เกี่ยว
ไม่ยังหนีเลย
เนี่ย
โอ้ยอะไรบ้างทีมงานมัน อันไปได้ครับหอยแม่ไปได้เห็นมาแย่งครับ
ครับ
ว่าทำอะไรนี่เนาะ
ร้อยแล้วแซ่บครับผม
โอ้ยแซ่บเลย
บริเวณไทยครับผม
หอมจัง
ไม่ต้องพูดได้ไหม
หายาก
สุดท้ายครับ
โอ้ย
ไม่ต้องเท่
หอมไอ้นิดหน่อย
เดี๋ยว
ใส่พวกเอง
อ้อมก่อนเพื่อน
อย่าไปล่างเด้อนี่แกเขามาเอ้ย
บ่แบบเดิมบ่
โอ้ยเสียมันเด้อล่างบักลักงานโอ้ยแรงของไปอ่ะ น้องตัวว่าดีตามหลังแล้วก่อน
มันบ่เป็น มันอยากไม่รู้มาเลย
ครับ
ในหลัง
ย่าง
มีนาทั้งก้อนมีนาทั้งก้อน
ก็จะมูว่ะเพื่อนความใหญ่เป็นปั้นก็จะหมอ เดี๋ยวเสร็จเทแล้ว เอาไว้ ปาดปล่อยมัน
หาคนวงว่าโลโก้มันเอียงนั่น
2 อาทิตย์แล้วตัว
สุดเดือน
ไป โอ้ไป
ออมเคโลให้อยู่จะได้ออมขี้หมานะ
หมาด้วยกัน
บอกแล้วมาไล่ตัว
กันแดดน้ำอยู่บ่
ใครอยู่อีหยังก่อนหลายๆแม่เตี๋ย ไอ้บุตรยางตัวหลายๆ อีหยังก่อนเบียดอีหยังก่อน อันที่เป็นหลายๆล้านแม่
ลูกกระเสือทั่ว
ฮะ เฮ้ย
ลูกกระเสือทั่ว
เอาบอกเตี๋ย มีระเบียบอีหยังก่อน
มอนลงกันนะเว้ยเตะนะเว้ย โอ้หลังก็อย่างนี้
อันที่ระเบียบอีหยังก่อนเพื่อนหลายๆแม่
ว่าไหมเนาะ รู้ยี่ห้อจุดไฟ
มาครับรอบสองครับผมกินอีกรอบไหม
ไปอยากเอาไหม
โอ้ ออม
หลายก็หลายซ้อนเนี่ย
ออมเคโลผมเพื่อน
กิ้งเหมยเลย กิ้งเหมย
เดี๋ยวที่ว่า
ตัวมาก็คือ
เดี๋ยวที่ว่า
กิ้งเหมย คนกินเล่นกิ้งเหมยเล่น
โตน่าละใครแบบนี้เขาจะใครกัน
โอ้ยเดี๋ยวไม่เลย เฮ้ยครับว่ากันยังอยู่เดี๋ยวมันเลย
มันกี่ตม
เมื่อช่วงหลังก็ตัดตอนเลย
กิ้งเหมย แพ้ไปเลย เนี่ย
จุบุกทำไมจุบุกไง เนี่ยทำแล้ว
เดี๋ยวที่ว่า
เออไม่สนใจหรอกครับ
นะกินเนี่ย
โอ้อนาคตนี่ชอบแท่นดู
เอาอะไรกินแน่อามี่กินแน่เดี๋ยว
บอกใครมาล่ะ
โอ้ยขาขาวไหม ขาขาว
ไปมาบ่แล้วห้องกองแล้วล่ะ
ไป ลูกหาออกเลยเงี้ยเขาเนี่ย ก็ส่งหน้า ลูกออกตัวน้ำพอมามันเถอะกูจะเบิ้ง
โอ้ย
หวาน
ไปนี่มากกว่านี่
ตกก็กระเทินอันแห้งกับแห้งไปเลยนะอันก้อนไปใช้มาใส่ก้อนเหมือนมันหยาก
ไว้ ไปนี่มาแล้ว ไว้ เจ้า
นี่เด้
เมียไปยัง ยายอยู่ข้างหลังเนี่ยแล้วมาหองดู มันจังหลังดูนะข้างหลัง เนี่ยคือคนเมาตัว
เอามารับประทานไหม
กูอยาก
ไม่ใช่หรอก
เอาที่กวางแล้วที่กวาง
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยได้ยินเสียงสดเนาะ
เว้ยแต่ที่ว่าสดมันนี่
ได้ยินเสียงสดเลย
ปล่อยแก๊สแล้วนี่แล้ว ไอ้ใช้จะปล่อยดีเลยพี่นี่
ไม่รู้ดีแต่ว่า
ก็ยินเสียงหลาดสดบ่สั่น
เป็ด
เอามันขับกูปีกเลย
ครับผมแซ่บๆครับต้มซั่ว
ขนาดไปเข้าอยู่เรื่องบ้านเข้ามากเลย
อันนี้เป็น ของเคโลของบ่าวสงกรานต์ครับผม
หมอ
ออมกบ
โอ้ยขี้ลมหน่อยเพียนมื้อหนาเยอะอ้อมอุ่นตาแม่ในกิน
หัวบ่เห็นหลองกูจับไก่เนาะให้ตัวกูบ่คัก
ครับฝีมือพี่แอบเบิ่งนี่ แซ่บเหลือเกิน
โอ้ทาแล้วให้ตัวบ่คักมึง
อะไรนะไฮไม่เข้าใจ
ไม่รู้ ครับบ่าวปุ๋ยอยู่ข้างหลังครับผม
เอาให้มาออกกล้องเนี่ย เขาจะกำลังถามหาหลายอยู่
แต่ว่า
บ่ได้ดอก
ติดแล้ว
เฮ้ยบ่าวหอยบ่าวปีอยู่พุ่นครับ
เอียงนะ เอียงนะ
หนาวบ่อยู่ทางพุ่น
กี้บอกกี้
กี้เขากี้อยู่ทางพุ่นครับผม
เฮ็ดคือบ้านคือเมืองเขาบ่เฮ็ดเนาะ
อยากกินข้าวโป่งวะ
แต่ว่ามันแหลกย้อนพวกสองหนังนี่เด้อ
<laughs>
ฝนบ่ตก
ไม่ได้อยู่บ่
เป็นหน้าลอยที่อ่ะ
เอียงของเอียงพวกมา
เอา ยามหนาวเขาจังจี้เขาจี้เขาเป็นประเภทนี้
เอียงก็บิดบีดบ่
น้ำฝนจี้เขาจี้มันก็แดงมาไม่บอก
ใส่ใบม่อนครับผมนะครับต้มซั่วไก่ จะมี
แต่พ่อเกี่ยว
ตับเลย
อ้าวผมบอกให้กูว่ะ
ที่มีพี่
มันผิวอยู่
ตับเบี้ย
พี่แอบครับผม ครับ
เป็นผู้ให้กิน
ถ้ามาเนี่ย เดี๋ยว
มันกุกเลย
ใครอยากกิน ใครอยากกินผมไปเอิ้นมาให้เห็นหมดเลยครับผม
เป็นผู้ให้กินบ่ได้เฮ็ด
อย่า
อยากให้ซิมฝีมือบ่าวสงกรานต์บ่าวพี่แอบพี่แอบจังซี่ บ่าวเปลี่บ่าวปุ๋ยบ่าวทีมงานทุกคนครับผมบ่าวภูมิจังซี่
เฮาเลยเฮา
มึงไปเสียนะเฮ้ยท่านแบบเปลี่ยนเขาเสียผ้าอยู่นี่เดี๋ยวจักสิอาบน้ำบ่อาบน้ำดำน้าท่องมา
บ่ได้เปลี่ยน
โอ้ยสไตล์เฮาอาบอยู่บ่เพื่อน
แต่ว่าดำจังแต่มันดำอ่ะ
บ่ให้
งามนี้
มีไฟเลยบัด
เกาหลีเพิ่นเหม็นจนกุย
นั่งยองๆกินใช่ไหม
ฮะ
เบิ่งยันขั้วบ่าวมานะครับปุ่น โคนสังกะสีสองแผ่นแอมไว้ด้วยกันเลยเห็น
เอาสามสี่
ขั้วบ่าวมัด
เดเดครับผม
เด็ๆครับผม
เมียมากก็มาพอกันเลยกินกันที่แล้วครับ พอผมเขาไปใส่ผมกินเลยครับเมื่อนี้ผมบ่ได้เฮ็ดแนวกินผมเมียครับ
บ่ได้สิไปนอนนะอยู่บ่เพื่อน
ไปครับ
คนนอนหน้าบ่เพื่อน
ตายกล้วยไหม
ลัมโบกินี่จอดอยู่กลางพุ่นครับ
กับอันเด็กน้อยสองตัว
เล็กน้อยสองตัวเฮียน
บ่
เดี๋ยวมันไปย่องเขาพุ่นเบิดล่ะเฮ้ยแต่บักหอยกับแห้งแล้ว
ยังไม่พูดมาเบ้เบ้
มัวมันนั่นท้องมันใหญ่
เฮ้ยเตยพี่บ้า
เอาประเทศนี้คุณ
นะมันเห็นตัวนะ
เตยพี่บ้า
น้องใบเตยกับ
แต่ของกี้แต่แล้ว
บ่าวไปเล่กลับไปแล้วประเทศนี้ไปอาลานแล้วประเทศนี้
อ้าย โชคดี
ครับผม
ตรงไหนขาดวะ
แต่ว่าบ่ให้โชคมวยเด้อ
สุดยอด อีหลีครับกับข้าวมื้อนี้สุดยอด กับ ต้มซั่ว
โอ้จับดู
ฝีมือเบาเอ้ยพี่แอบพี่ออฟแอบโอพี่แอบครับผม
โอ้เสียงเขียดน้อยบ้างเถอะ
โอ้พรุ่งนี้สิเช้ากินละ
กินเขียดวะ
โอ้ต้มน้ำใหม่สิหาได้เด้อ
อันเมื่อคืนมัน
สดยำใดกับ
เฮ้ยบ้านนี้ป้าข่อยเนาะ
ใส่หัวครับผม
แซ่บขนาดที่เรียกมาก บ่ได้เฮ็ดดอกวะรีวิวซื้อกิน
แซ่บก็กินตัว แล้วก็ว่า
แม่น
ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผม
เฮาบ่มีแฮงเลยเฮ้ย
นี่นะ
เพชรอย่างมือคือบ่มีแฮง
ใส่พลังงานเยอะ
นี่นะ แต่เมียมึงนี่มีกี่ตัวไอ้แต่
เฮ้ย
นี่ดิ
มาที่มันได้สินะ
นั่น เรื่องกันละบ่
ยังลืมไม่ลงหรอก
ลูกชายมึงได้อยู่เฮียนสงกรานต์ที่รถต่ำ
บ่ได้จำเด้อมันแล่นไก่นะรถกู
ลูกชายมึงเด้อ
นี่ครับ สัตว์ที่น่ารักที่สุดก็คือตัวนี้แหละ
พระเอกให้มันต่ำเนาะ กูก็แล่นมาของกู
ครับผม ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผม สวัสดีครับ
ครับ
เละเละ
บ่ โอ้ยทาสด กำลังแสบไปได้เอาไปมาที่บ่ได้สดเลยเอาสดบักเสียซะ ลงทำเลย
ครับผมเนาะ